I'ma be with you summer, fall, winter, spring. You could be my
ไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ร้อนมากมายอย่างที่คิดนะคะ ทางที่บ้านหอมเทียนเนี่ยเขาจะมีตัวแกะให้นะคะ เป็นตัวโครงซึ่งเนียนๆมากเลย แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะสำหรับเตรียมเทียนพาราฟินอันนี้ให้ค่ะ
All I wanna do is be with you.
แกะซินยอริต้าค่ะ สีฟ้า ชื่อแกะแกะแกะหอมหอม My Blueberry Cheese
คุณผู้ชมคะและตอนนี้ค่ะ ติ๊กพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เวเนโต สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่สวนผึ้งค่ะ สถานที่ที่เรียกว่าเวเนโตเนี่ยนะคะ เปรียบเสมือนกับเป็นตลาดน้ำจำลองค่ะ ไม่ใช่ตลาดน้ำธรรมดานะคะ เป็นตลาดน้ำที่จำลองมาจากเมืองเวนิส ในประเทศอิตาลี และนอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็เป็นการจำลองมาจากหมู่เกาะมิโคนอส และเกาะซานโตรินีในประเทศกรีซด้วยค่ะ สัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเป็นกรีซเป็นซานโตรินีและมิโคนอสนั่นก็คือ ตึกบ้านช่องนะคะที่เป็นสีขาวและมีหลังคาสีฟ้าค่ะสถานที่แห่งนี้นะคะจะมีร้านค้าให้ช้อปปิ้งมากมายถึง 200 ร้านค่ะ
You name the day and I will pick the city.